เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Echocalypse นะครับผมก็ EP ที่แล้วเนี่ยได้ทำการสุ่มฟรีไปแล้วนะครับ ว่าควรเลือกตัวไหนอะไรยังไงนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้มาแล้วดีน่านี่เลยครับ โอ้โหคนดวงดีนะครับกับได้ตัวโจมตีแถวหลังเฮมเมตโตมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะสุดยอดมากๆนะครับ เดี๋ยวไว้จะทำการรีวิวแบบส่วนตัวให้นะครับ ว่าตัวนี้มันดีอย่างไร แต่ว่า EP นี้เนี่ยทำที่สัญญากันเอาไว้นะครับ ผมจะมาแนะนำตัวละคร SSR ที่ควรปั้นนะครับ อันนี้ไม่ได้อิงจาก tier list หรืออะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แต่อิงจาก skill และตัวที่ผมเห็นเวลาที่ผมเจอนะครับ ว่าตัวไหนมันดีอะไรยังไงบ้างนะครับ รวมถึงตัวละครเนี่ยมันดีจริงๆ จุดเด่นมันเป็นยังไงนะไม่ใช่แค่บอกว่ามันดี หรือแค่บอกว่าตัวนี้มันอยู่ใน top อะไรอย่างนี้นะครับ ผมไม่เน้นอย่างนั้นนะผมจะเน้นบอกเป็นจุดเด่นอย่างที่ผมเคยทำในทุกๆเกมนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ หลักๆเนี่ย ตัว SSR ที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับ ก็จะมีรวมๆเลยทั้งสาย tank สาย damage สาย sup นะครับ ยังไงก็ต้องมี 3 ตำแหน่งนี้ในทีมนะครับ เพราะถ้าไม่มีแท้งตัวทีมเราก็จะบางมากๆ อาจจะต้องใช้ตัว damage ที่จบไวๆนะครับ แต่ถ้าไม่มี damage มีแต่แท้งก็ไม่มี damage ที่จะทำอะไรฝ่ายศัตรูได้นะครับทำให้ทีมเราค่อนข้างเสียเปรียบ หรือถ้าไม่มี heal หรือสาย sup ในทีมเนี่ยตีแรงก็จริง แต่เวลาโดน skill CC สวนมานี่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องจัดทีมรวมๆส่วนเรื่องการจัดทีมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนให้แน่นอนนะครับใจเย็นๆรอก่อนละกันอ่ะมาเริ่มที่สายแรกก่อนเลยนะครับสำหรับสาย damage เลยละกันนะอ่ะมาสาย damage ตัวแรกเนี่ยจริงๆเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงก็ได้เป็นสาย damage เหมือนกันนะครับที่ค่อนข้างแรงมากๆ สายตัวแจกฟรีเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะทำรีวิวให้ทีหลังอันนี้ข้ามไปก่อนละกันยังไงทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว แล้วก็มีให้เล่นอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะแยะ เพราะฉะนั้นผมจะข้ามไปเลยละกัน ตัวที่1นะครับที่ผมจะแนะนำเนี่ยตัวนี้เลยครับไอเคนนะครับผมสีแดงตัวนี้เนี่ยแหละแม่สาวโคนมนะครับโอ้โหโดดตมจริงๆ จู่โจมทรงพลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสาย damage ที่ตีโคตรแรงและหนักมากๆนะครับ ถ้ามีเนี่ยผ่านด่านสบายๆได้เลยเนี่ยดูเป็นการโจมตีพวกศัตรูหนึ่งแถวด้วยนะไม่ได้โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับเห็นไหมเนี่ยเสริม damage ใส่ศัตรูทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะครับ มันเป็นโจมตีหมู่เป็นหลักเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็เพิ่ม critical ด้วย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่คู่ควรมากๆ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร สามารถใช้ตัวแจกฟรีได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ อันนี้เป็นที่แนะนำสำหรับในตัวผมที่ผมคิดว่าเป็นสาย damage ที่โหดลำดับต้นๆก็ว่าได้นะณตอนนี้นะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำเป็นสาย damage เนี่ยก็จะเป็นแซดนะครับนี่แม่สาวผมแดงเหมือนกันหันข้างเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเป็นสายดูดซับ damage นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้เอาไว้ตีแถวหน้านะครับนี่เห็นไหมใส่ศัตรูแถวหน้านะเป็นแล้วก็เป็นตัวที่สามารถละลายพวกแท้งได้นะครับเป้าหมายที่อยู่ในสถานะแผดเผาเนี่ยจะได้รับ damage กายภาพพิเศษ 60% เลยนะครับโอ้โหเห็นไหมเนี่ยครับแล้วแถมยังมีโอกาสเพิ่ม damage ตนเองอีก 30% ต่อเนื่อง2รอบนะครับก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไว้ใช้ละลายแท้งแถวหน้าได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับบางคนที่แบบโอ้โหแถวหน้านี่มันอึดเหลือเกินเอาตัวนี้ไปละลายสบายๆใช้ได้แน่นอนนะครับส่วนตัวต่อไปนะครับยังอยู่ในสาย damage อยู่สาย damage เนี่ยค่อนข้างเยอะหาเล่นง่ายมากๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเลยเล่นตัวไหนจับตัวไหนก็ได้แทบจะเป็นสาย damage ทั้งหมด ตัวต่อไปเนี่ยคือฮอรัสนะครับนี่ตัวนี้เลย จู่โจมทรงพลังเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยจุดเด่นจะอยู่ที่ตีหนักเหมือนกันครับและแถมมีตีติดเจาะก่ออีกด้วยนะครับพวกนี้เนี่ยตีทีตัวหายสบายๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่สาย damage นี่ก็แทบไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายครับก็มันเด่นทางด้าน damage อยู่แล้วนะครับเล่นง่ายสบายคล่องส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นซาว่านะครับนี่แม่สาวผมขาวนะครับมีเขากวางเรนเดียร์ตัวนี้เนี่ยจริงๆเอาตรงๆ damage มันแรงนะครับแถมยังยืนชนได้อีกนะครับเป็น fighter ดีๆนี่แหละดูเลือด HP ก็ค่อนข้างสูงนะครับกว่าตัวตีทั่วไปนะทำความเสียหายรอบๆได้ดีเยี่ยมด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับยิ่ง buff เยอะยิ่งตีแรงเนี่ยครับเมื่อตนมี effect buff มากกว่าเป้าหมายนะครับที่โจมตีเนี่ยจะทำ damage แรงขึ้น 10% เพิ่มสูงสุด 30% เลยนะครับเห็นไหมตัวนี้นอกจากเป็นตัวสายตีแล้วยังเป็นกึ่งสามารถที่จะยืนรับ damage ได้นะครับไม่มากแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งตัวนี้ก็ถ้าได้ไปก็ถือว่าใช้ได้อีกหนึ่งตัวเลยนะครับส่วนตัวต่อไปพี่เรนเทียเนี่ยก็จะเป็นแม่สาวผมแดงเหมือนกันแต่รอบนี้หันหน้าตรงนะครับโอ้โหดูสิพระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> ฟิเรนเทียตัวนี้นะครับบอกง่ายๆเลยจุดเด่นคือตีแถวหน้าเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ยิ่ง HP เป้าหมายลดเยอะมากเท่าไหร่ยิ่งตีแรงขึ้นมากเท่านั้นนะครับแถมมีพวก skill หลบหลีกด้วยเนี่ยพวก skill หลบหลีกนะครับทำให้ตัวเราเนี่ยยืนได้นานขึ้นนะครับถึงแม้จะเป็นสายโจมตีนะครับแต่ก็สามารถมี skill ที่สามารถเอาตัวรอดได้ดีเยี่ยมมากๆสำหรับตัวนี้ส่วนตัวต่อไปนะครับชื่อ หยูนะโอ้โหชื่ออ่านยากเหลือเกินนี่ตัวนี้น่ารักนะครับผมบอกเลยแถมยังเป็นตัวที่ผมในความส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันโกงมากๆเลยมันสามารถตีแถวหลังได้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าส่วนมากนะครับพวกตัวส่วนใหญ่ที่เป็นสายโจมตีเนี่ยจะเน้นไปทางตีแถวหน้าหรือตีเป็นกลุ่มซะเยอะนะครับแต่มีไม่กี่ตัวที่สามารถตีแถวหลังได้นะในช่วงแรกเนี่ยจะเด่นมากๆเลยพวกนี้แหละที่จะเป็นตัวทำให้ทีมได้เปรียบมากๆในการลงดันลงด่านลง PVP ต่างๆนะครับเพราะแถวหลังส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเน้นเป็นที่พวกตัวบางๆนะครับตัว damage หรือตัว support ดีๆนะครับถ้าเกิดเราเอาพวกตัวนี้ลงได้เนี่ยโอกาสที่จะชนะเนี่ยสูงมากๆแถมสามารถคืนชีพได้อีกด้วยนะครับโคตรจะโกงนะครับตัวนี้ ใครได้ไปนี่กำให้อยู่หมัดนะครับอาจจะต้องใช้ของปั้นนิดนึงนะครับแต่โหดแน่นอนผมรับรอง 100% นะฮะ ส่วนสายต่อไปนะครับจะเป็นสาย support heal อะไรพวกนี้ต่างๆนานา buff ให้ทีมลด debuff นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็รวมถึงสายแทงด้วยนะครับมา สายต่อไปเนี่ยตัวแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือออเดรนะครับออเดรนี่เรียกได้ว่า the แบกของจริงครับโหดสุดๆนะครับโหดแบบรัสเซียยังต้องยอมเลยนะครับนี่กองหนุนช่วยเหลือนะครับ skill ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเน้นทางด้านของ sup ซะส่วนใหญ่แล้วก็มี damage ในการโจมตีด้วยนะครับนี่ทำให้แถวหลังเนี่ยเข้าสู่สภาวะฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับเห็นไหมเนี่ยแล้วมันทำให้ค่าปรับแต่งเนี่ยเต็มด้วยนะครับโอ้โหพวกนี้คือสุดที่สุดแล้วออเดนี่คือเป็นสาย sup ที่ผมว่า น่าจะสุดและทั้ง buff ทั้ง heal นะครับค่อนข้างดีเลยแล้วส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับที่ดีไม่แพ้กันที่ยังไงก็ต้องมีในการสุ่มฟรีที่ผมแนะนำไปนะครับก็คือนี่เลยครับดีน่านะครับดีน่านี่สาย heal อภิมหา heal โหดโคตระเลยนะครับตัวนี้ยังไงก็ต้องมีรีวิวสั้นๆไว้เท่านี้พอเลยนะฮะส่วนต่อไปเป็นพวกกลุ่มสายแท้งบ้างนะครับสาย heal สาย buff เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะดีจัดๆแล้วแหละ โดยไม่ต้องไปนั่งปั้นตัวอื่นให้เสียเวลานะครับส่วนพวกสายแท้งเนี่ย ตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะฮะจะเป็นแพนแพนครับนี่สายแท้งนะครับนี่โอ้คิวนี่อย่างเท่เลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายแท้งที่เลือดเยอะมากๆนะครับดูนะครับ HP เริ่มต้นอยู่ที่ 4,700 กว่าเลยนะครับและแถมยังมีพวก skill เพิ่มโล่เพิ่มบล็อกเน้นอึดทั้งทีมนะครับเสริมแกร่งโคตรดีตัวนี้แต่ทีมเราเนี่ยต้องมีตัวชน damage แรงๆด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยอึดอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้นะครับตัวนี้แนะนำเลยสายแทงที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นในส่วนของยูเรียนี่ยูเรียตัวนี้ก็เห็นคนเล่นเยอะนะครับสายอึดถึกทนเน้นแทงอึดๆยิ่งกว่าหินนะครับมีตีติดยั่วยุด้วยนะครับเป็นกระสอบทรายดีๆนี่เองยั่วยุคืออะไรยั่วยุก็คือเรียกแขกนั่นเองนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีที่ตัวเราตัวเดียวนะครับมีไว้อุ่นใจแน่นอนทำให้ทีมเราเนี่ยยืนได้นานขึ้นและหาจังหวะได้เปรียบเยอะขึ้นนะครับก็จะมีอยู่หลักๆประมาณเท่านี้สำหรับ SSR ที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับไม่ต้องมาเยอะไม่ต้องรีวิวทุกตัวนะครับเอาแค่ตัวที่เล่นได้จริงๆส่วนตัวที่ปั้นได้นะครับถ้าเกิดว่าสุ่มพวกนี้ไม่ได้นะพวกตัวพวกนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับอย่างเช่นตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของเรจิน่านะครับนี่เรจิน่าตัวนี้ก็โอเคเป็น damage แผดเผาแรกๆอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยังเผาไม่แรงแต่ถ้าปั้นได้นะครับถ้าขาด damage เนี่ยตัวนี้โหดแน่นอนนะครับกับอีกหนึ่งตัวที่เป็นสาย damage เหมือนกันก็กิกินะครับตัวนี้ก็เห็นคนเล่นเยอะแล้วก็แรงอวยค่อนข้างเยอะพอสมควร damage หนักโคตรนะครับแต่ที่ไม่จัดให้ติดใน top ของผมนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมคิดว่าตัว damage มันค่อนข้างมีเยอะแล้วแล้วก็ damage ที่ skill ดีๆกว่ากิกิก็เยอะหลายตัวนะครับแถมยังมีพวกตัวฟรีที่เขาแจกเป็นสาย damage ด้วยก็เลยไม่ได้จัดกิกิให้อยู่ใน tier list ของผมนะฮะส่วนตัวต่อไป สายควบคุมนะครับนี่เลยตัวนี้เนี่ยเป็นสายควบคุมมีติดแช่แข็งนะผมคิดว่าตัวนี้ก็มีประโยชน์นะครับอีกหนึ่งตัวเลยถ้าเกิดติดแช่แข็งได้ลงพวก PVP พวกอะไรพวกนี้เนี่ยน่าจะสนุกและบันเทิงมากๆนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นพวกตัวอย่างเช่นการูด้านะครับนี่การูด้าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยโจมตีศัตรูหนึ่งแถวนะครับมีโอกาสลดต้านคีนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับก็ถือว่าช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นพวกตัวฮิลนะครับที่พอปั้นได้ไปได้นะครับก็จะเป็นเนี่ยครับเนปทิสนะครับเนปทิสนี่ SSR เหมือนกันตัวนี้เนี่ยก็เล่นคู่กับพวกตัวสถานะแผดเผาเนี่ยจะยิ่งฮิวโหดเข้าไปอีกนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นในส่วนของวีวีนะครับนี่อยู่แม่เสาโคนมอีกหนึ่งตัวนะครับมีเขาด้วยเป็นไงโอ้โหขาวสดใสอารามนะครับอันนี้จะออกแนวกึ่งๆ sup นะครับสายควบคุมมีหรือไม่มีก็ได้นะครับแต่ถ้าสุ่มไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเน้นพวกลดค่าปรับแต่งนะครับเพิ่มความแกร่ง critical อะไรพวกนี้นะครับสำหรับวีวีนะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวละครที่ผมแนะนำมาให้ทั้งหมดในวันนี้ EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะทำตัวระดับ SR ให้นะครับกำลังรวบรวมข้อมูลและไล่อ่าน skill ทุกตัวอยู่นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ